สวัสดีค่ะ เมนูที่จะมาแชร์วันนี้คือเมนูต้มญัาปลากะพงใส่ใบกะเพราไม่พริกนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ